ครับมาถึงหัวข้อที่สำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำกระบวนการมาแล้วนะครับข้อโต้แย้งตอบไปเรียบร้อยอาจจะมีหรือไม่มีเนาะถ้าไม่มีเราก็อาจจะมาขั้นตอนนี้เลยคือการปิดการขาย
ค่ะ
นะครับคุณแพทมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับสำคัญยังไงบ้างเกี่ยวกับขั้นตอนของการปิดการขายครับ
ก็คือว่าสัญญาณซื้อเริ่มเกิดขึ้นแล้วแน่นอนเราต้องทำการปิดการขาย
อืม ครับ
โดยเฉพาะว่าเราอาจจะทำ1-4ได้สมบูรณ์แบบแล้วลูกค้าก็พร้อมที่จะ
อืม
ยื่นบัตรประชาชนให้เราหรือว่าโอเคตกลงแล้วแหละว่าจะเอาแผนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการปิดการขายอะค่ะแต่ถ้าบางคนอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมฉันยังปิดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ทำหมดแล้วนี่นาทุกขั้นตอนแต่ส่วนหลักๆแล้วเราต้องลองดูว่าที่เราปิดไม่ได้อะเพราะลูกค้าไม่ซื้อหรือว่าเราเปิดใจตั้งแต่แรกไม่ผ่าน
ครับ ครับ อืม อื
อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ว่าเราอาจจะต้องกลับไปทำการเปิดใจหรือว่า
ม ครับ
เบรกในการนำเสนอ product ก่อนหรือว่าเราอาจจะรู้สึกลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าโดน
อืม
force มากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะค่อยๆ
ครับ
เปลี่ยนโน้มน้าวไปเรื่องอื่นไป fact finding ใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำลองสลับแล้วค่อยกลับมาปิดการขายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเรามองว่าเราพอทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะทำทุกข้อสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าก็จะ เริ่มที่จะให้ข้อมูลแล้วแหละข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นแบบถ้าแพทบอกว่าถ้าวันนี้ค่ะโครงการที่เราพูดไปอะค่ะได้มีการพูดคุยกันถ้าวันนี้เห็นว่าพี่เห็นว่าดีงั้นแพทขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะเงี้ยค่ะถ้าเขายื่นบัตรประชาชนเมื่อไหร่ก็แสดงว่าแปลว่าเขาก็โอเคตอบตกลงกับนะสิ่งนั้นและอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะทำให้แบบโอเคเราคีย์ปิดการขายของเราจบไปได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ นั่นคือถ้า พอขออะไรแล้วปุ๊บได้แสดงว่าเป็นการขายเรียบร้อยนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณแพทย์มองว่าวันนี้ เราเสนอเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันมีสัญญาณอะไรบ้างครับที่บ่งบอกว่าเราน่าจะลองปิดการขายดูบ้างแล้ว
อย่างเช่นแบบเวลาเราอยู่ๆลูกค้าถามว่าเอ้าแล้วมันมีแบบพี่ต้องส่งเท่านี้ใช่ไหม
ครับ
ถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดไปอย่างเช่นแบบ อ๋อเป็นความเสี่ยงกลางเหรอที่พี่ซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนยิงคำถามเหมือน
ครับ
recheck กลับมาอีกทีแล้วพี่ต้องส่งเบี้ยเท่านี้กี่ปีล่ะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นการที่ว่าอ๋อเขาฟังเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้หลุดประเด็นไหนไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ว่าโอเคแสดงว่าเราเปิดใจผ่านแล้วคนนี้แหละเราน่าจะไปนั่งในใจเขาได้แล้วอะไรเงี้ยณตอนที่
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
process แรกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ก็เลยอาจจะเป็นเนี่ยเป็นจับสัญญาณตรงเนี้ยค่ะว่าโอเคมันเป็นจังหวะที่เราต้องปิดแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าพูดไปเยอะจนแบบไม่ยอม
อืม
landing ไม่ยอมปิดอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้อง หัดสังเกตแล้วก็ดูว่าแบบจังหวะไหนควรที่จะเริ่ม
ครับ
landing ปิดการขายอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำเลยค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราเสนอแล้วเนี่ยลูกค้ายิ่งมี participant กับเราก็คือมีการถามอยากนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้คือสัญญาณที่ดีมากๆเลย
อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าเขาถามปุ๊บเราตอบเรียบร้อยปุ๊บเราก็อาจจะลองปิดการขายดูเลย
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าสมมุติว่าแบบเขาแบบ
ถูกไหมครับ
เริ่มแบบ นิ่งไปเงียบไปอะไรเงี้ยเราอาจจะใช้โปรบัตรเครดิต
ครับ
หรือว่าแคมเปญนะเดือนเดือนนั้นนะคะในการช่วยเขาปิดคือบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจ่ายเงินก้อน
ครับ
เขาพอที่จะแบ่งชำระได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอาจจะไม่ได้ถามเราตรงๆเนาะเราก็อาจจะพูดตัวเนี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะใช่
ครับ อืม อืมครับแสดงว่า ถ้าเขานิ่ง เราต้องถาม
อืม
ว่าเขาติดอะไรไหมถูกไหมครับแสดงว่าอาจจะมีปมอะไรที่เขายังติดใจอยู่ถ้าวันนี้เราตอบได้
ใช่
ก็แสดงว่าโอเคแล้วเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เราอาจจะลองปิดการขายอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วเมื่อกี้ได้ยินคุณแพทบอกว่า เวลาปิดการขายก็อาจจะขอบัตรประชาชนนะครับนอกจากขอบัตรประชาชนแล้วเนี่ยมีคำพูดเด็ดๆอื่นๆอีกไหมครับที่เราแบบใช้ปิดสั้นๆประโยคการปิด
ค่ะก็อาจจะมีอีกอันนึงก็จะเป็นแบบว่าวันนี้พี่จะสะดวกชำระเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นสแกน
อืม
QR code ดีคะ
ครับ
หรือว่าผู้รับผลประโยชน์เป็นใครคะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นอีกเวนึงในการที่จะแบบปิดการขายเขาได้เหมือนกันค่ะใช่
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประโยคสั้นๆเนาะที่เราสามารถเช็คได้ว่า ลูกค้าโอเคยัง
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราพูดไปปุ๊บบัตรขอบัตรประชาชนแล้วอาจจะลูกค้าติดนู่นติดนี่ติดนั่น
อืม
เราก็อาจจะตอบลูกค้าไปเสร็จอีกครั้งหนึ่งอาจจะผู้รับผลประโยชน์เป็นใครดีถ้าเขาบอกว่าก็คงเป็นลูกแหละแสดงว่าเราก็ปิดได้เรียบร้อยนะครับ
ปิดได้แล้วใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดการขายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ปิดในรอบแรกครั้งเดียวนะครับซึ่งเราปิดการขายไปอาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ลูกค้ายังกังวลอยู่นะครับเพียงแต่เราคลี่คลายความกังวลลูกค้าไปเนี่ยก็ สามารถที่จะลองปิดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับทั้งหมดเลยในการกระบวนการที่เราไปเปิดใจลูกค้านะครับแล้วก็หาข้อมูลลูกค้า fact finding เรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็มา วิเคราะห์แล้วก็นำเสนอนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อโต้แย้งหรือไม่ก็ได้นะครับแล้วก็ มาขั้นตอนในการปิดการขายซึ่งอย่างที่คุณแพทย์บอกบางขั้นตอนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ถ้าเกิดสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันยังไม่สามารถปิดการขายได้นะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับการปิดการขายของลูกค้ากลุ่มนี้นะคะเราต้องทำให้เขาเห็นได้ว่ามันมีประโยชน์กับเขาจริงๆความคุ้มครองมันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปไหมให้เขาได้เห็นว่าเขาทำแล้วเขาเกิดความสบายใจอุ่นใจเมื่อวันที่เขาไม่อยู่เราอาจจะสอบถามเขาหรือว่าถามเขาได้ค่ะว่าคุณลูกค้าคะเห็นไหมคะว่าเงินก้อนนี้ค่ะมันสามารถที่จะสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าได้จริงๆในวันที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันทำให้ธุรกิจของเขาหรือครอบครัวหรือคนที่เขารักสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับคุณแพทย์อยากฝากอะไรให้กับคนที่ขาย Unit Link บ้างครับ
ได้เลยค่ะก็อยากจะฝากนักขายทุกๆคนนะคะแบบว่าอยากให้ฝึกเปิดใจทำทุกขั้นตอนค่ะแล้วก็แบบว่าเรียนรู้ในการที่จะปิดการขายตอบข้อโต้แย้งยิ่งออกไปทำงานเยอะๆก็ยิ่งจะมีประสบการณ์ในการตอบข้อคลี่คลายแล้วก็รับมือมันได้อย่างเฉียบคมแล้วก็พยายามเตรียม
ครับ
เตรียมการบ้าน
อืม
ไปก่อนที่จะเจอลูกค้าทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็ยิ่งเราทำได้มีข้อมูล fact finding ลูกค้าได้เยอะเท่าไหร่ เรายิ่งจะได้เปรียบ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ
ครับ
ฝึกประโยคเด็ดประโยคเฉียบของตัวเอง แล้วก็พูดอย่างมั่นใจค่ะ แล้วก็ขอให้จะได้ปิดการขายได้เยอะๆนะคะให้ผ่านฉลุยได้เลยค่ะ
ครับ ได้ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่า ในวันนี้นะครับทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับเทคนิคต่างๆนะครับที่เราจะไปนำเสนอลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้เรา ปรับใช้กับตัวเองใช้บ่อยๆนะครับเป็นตัวเราเนี่ยประสิทธิภาพในการใช้ก็จะมากขึ้นโอกาสในการปิดการขายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแพทย์มากๆนะครับที่ให้เกียรติในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มาฟังในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ